สถานที่แห่งนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานผีดุ ลานวัดแห่งนี้เคยเป็นลานการสู้รบของระหว่างอยุธยากับพม่าครับ ทำให้เกิดผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากในสถานที่แห่งนี้ และเล่ากันว่าบางรายตายไปกลายเป็นเปรตอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ ทำให้เกิดความหวาดกลัวกับชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นจำนวนมาก เพราะว่าชาวบ้านที่ได้เดินผ่านหรือผ่านไปมาแถวนี้ ก็จะเห็นผีเปรตผีเยอะแยะมากมายครับ บางคนเห็นแบบผีเปรตยืนอัดแออัดเบียดเต็มไปหมดในสถานที่แห่งนี้ครับ ในยุคนั้นมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังครับ ท่านชื่อว่าหลวงปู่ดู่ พอท่านได้ฟังจากชาวบ้านว่าที่เนี่ยผีเปรตเยอะผีดุ ท่านจึงลองมานั่งปฏิบัติธรรมที่นี่ครับ เมื่อท่านมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ท่านก็ได้เห็นว่าที่นี่มีผีเปรตเยอะจริงๆ หลวงปู่ดู่ ท่านเล่าให้ฟังว่าผีเปรตที่นี่น่าสงสารมากครับ ผีเปรตที่นี่เขารอส่วนบุญ ส่วนเศษส่วนอาหารจากคนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ดู่จึงได้จัดตั้งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ในอดีตฉนวนทางเดินที่นี่ไว้สำหรับกษัตริย์หรือเจ้านายชนชั้นสูง ซึ่งกำแพงทั้งสองด้านเนี่ยจะสูงเกินกว่าระยะสายตาครับ เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกได้เห็นกษัตริย์หรือเจ้านายชนชั้นสูงครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามธรรม์ทศทิศ แล้วไปไหว้พระทำบุญด้วยกันในคลิปถัดไปครับ